อ่ะพี่หลิงเป็นไงคะวันนี้มาเฉิดฉายกับนาง
ก็วันนี้ดีใจมากที่มากับ NARS นะคะ ก็ งานที่จัดขึ้นวันนี้ก็คือ Key Concept ของตัวเราตัว คุชชั่นนางฟ้าได้ดีมากๆที่ก็คือ Key Concept คือการ เล่นแสงเวลาเราทาแล้วไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนสภาพผิวก็สวยเอาอยู่ค่ะแถมข้างในยังมีบำรุงด้วยมีเซรั่มอยู่ข้างในล็อกความชุ่มชื้น
อ่า
ให้กับพวกเราได้ไหมคะได้ยินเสียง
แล้วเราเล่นแสงขนาดไหนคะแบบผิวแบบมันเล่นแสงขนาดไหน
พอแบบมันใส่เซรั่มเข้าไปแล้วก็ ตัว finishing เขาเป็นเทคโนโลยีพิเศษขึ้นมาอะค่ะมันก็เลยแบบว่าทำให้ผิวเราดูดีภาพดีบวกกับว่าเขาตั้งใจออกแบบโทนสีที่เหมาะกับคนเอเชียก็เลยแบบว่าคนไทยเหมาะมากๆสำหรับอากาศเมืองไทยแล้วก็สีผิวของคนไทยด้วยค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็
ใช่
NARS มาใช่ไหมคะ
ใช่วันนี้ก็ใช้ NARS มาซึ่งไม่ต้องไม่กลัวกล้องไม่กลัวกล้อง
ไม่กลัวกล้อง
ไม่กลัวกล้องค่ะเพราะว่า
แสง อ่า
เออ
ไม่กลัวค่ะจะแสงอะไรก็ไม่กลัวเพราะว่าเอาอยู่แน่นอน
การันตีใช้แล้วสวยเหมือนหลิงหลิงแน่นอน
อ่า
การันตีใช้แล้วสวย
เออ
เราจะเหมือนหลิงหลิงหรือเปล่าต้องรอดู
ด้วยด้วย
ค่ะ
อ่ะเอาฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะเผื่อเขาจะได้มา support กับ NARS
ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆนะคะที่กำลังตามหาซื้อเมกอัพรองพื้นชนิดรองพื้นอยู่นะคะก็สามารถมาดูกันที่เคาน์เตอร์ NARS ได้เพราะว่า
เราเข้าไปในเรื่องอะไร
รองพื้น cushion นี้ตอบโจทย์คนไทยมากๆที่สำคัญมันสามารถใช้ได้ everyday ได้เลยพกพาง่าย มีเซรั่ม มีส่วนผสมดีๆอยู่ข้างในเยอะเลยที่สำคัญ ทาแล้วผิวดูดี
เออ อ่ะหลิงจ๋า
หลิงหลิงจะแบบว่า speak louder หน่อย
Speak louder เหรอ
เสียงดังนิดนึงพี่เสียงดังนิดนึงลูก
อย่างนิดนึงลูก
หลายคนบอกว่าหลิงคือเบ้าหน้าสวยฟ้าประทานเจ้าแม่กวนอิมอะไรเงี้ย
อ่ะ โอ้โห
เพราะเราเป็นฮ่องกงชาวฮ่องกงอะไรเงี้ยเราว่าไงคะสวยฟ้าประทานอ่ะ
สวยเหรอจริงๆขอบคุณก็ต้องขอบคุณคำชมที่บอกว่าหลิงสวยนะคะแต่ว่า อาจจะเป็นเพราะว่าแม่ตอนที่แม่ท้องแม่ไปขอที่ ขอกับเจ้าแม่กวนอิมอันนี้เรื่องจริงที่ตอนแม่ท้องแม่ไปขอพรจากเจ้าแม่กวนอิมให้ลูกออกมาสวย
ก็เลยสวยเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่ ก็เลยขอบคุณเจ้าแม่กวนอิมด้วยค่ะ
แล้วเรานับถือเจ้าแม่กวนอิมด้วยไหมหลิง
เรานับถือค่ะ
ค่ะ
ใช
แล้วเราเคยข่อพรเจ้าแม่กวนอิมไหมคะแบบปังๆเราได้อะไรเงี้ย
ปกติ
หลิงเป็นคนไม่ค่อยขอพรเท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่าเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ ทำความดี เยอะๆก็พอ
กลับไปไหว้เขาบ่อยไหมกลับไปไหว้ท่านบ่อยไหม
เวลากลับบ้านก็กลับไปไหว้นะคะ
อ่า
ใช่ทุกครั้ง
มีเลิกแบบเปิดคลังเจ้าแม่กวนอิมอ่ะ
เปิดคลังเหรอ
เปิดคลังยืมเงินเจ้าแม่กวนอิ
วันที่ 22
อ๋อ
ม
รู้แล้วรู้แล้วใช่ๆๆแต่ว่าอันนี้หลิงก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเหมือนเคยมีแฟนๆที่แบบว่าเอ็นดูหลิงเคยไปยืมตังค์
เออ เออ ยืมให้หลิงเหรอ
ยืมตังค์
ใช่เหมือนยืมตังค์เจ้า
ทำแทนเรา
ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ ยืมเงิน
ยืมเงิน
ยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมใช่
เออ
เอาเราได้ยังอ่ะ
เอ๊ะ
หลิงได้คืนแล้วเมืองตอนเนี้ย
ได้แล้วไงได้รี
น่าจะได้คืนแล้วแหละ
เออ
ใช่ก็เลยคืนลองคืนให้เจ้าแม่บ้าง
เออ
ค่ะ อะไรนะคะ ถ้าทำบุญก็น่าจะถือว่าการคืนแหละ
อ่
อ่
ทำบุญให้กับสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
า เออหลิงทำบุญบ่อยไหมช่วงนี้ลูก
ทำบุญเรื่อยๆค่ะมีเรื่อยๆมีเรื่อยๆ
เออ
อ่ะอย่าง
อ่ะวาเลนไทน์ที่
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาเป็นไง
วาเลนไทน์ที่ผ่าน
มาว่า
บ้างชีวิตหลิงหลิงเป็นยังไงบ้าง
14 กุมภา
ผ่านพ้นมายังไง
10ผ่านใช้คำว่าผ่าน
ทำอะไรบ้าง
14 กุมภาก็ได้อยู่กับน้องออม
เออ
แต่ว่าพิเศษขึ้นมาก็คือเราได้จัด fansign เขาเรียกว่า fansign
แฟนซาย
แฟน แจกลายเซ็น
fansign แจกลายเซ็นให้กับบุ๊กของเราก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ผ่านไปด้วยแบบรอยยิ้มความน่ารัก
เออ
ใช่
น้องออมมีให้ของขวัญหรือดอกไม้อะไรเป็นพิเศษไหมปีนี้
moment ฟิน
ก็บอกว่ามีให้ยังไม่เห็นให้เลยอะ
อ้าว
อ่ะหลิงทวงทวงเลยหลิงทวงเลย
ทวงเลยลูก
ไม่กล้าทวงหรอกนะ
อ่า แต่เพราะหลิงยังไม่ได้ให้น้องเหมือนกัน
หลิงเหรอ หลิงก็ ยังไม่ได้ให้ค่ะแต่ว่าตรุษจีนให้ไปแล้ว
อ่า
อ่า
ใช
ซอ่งแดงเหรอแจกซองแดงเหรอ
แจกซองแดงไปแล้ว
หนักไหมคะซองหนาไหม
ครับ
ซองก็ หนาอยู่
เออ
ค่ะ ใช่
เราให้ด้วยใจ ไม่หวังตอบแท่น
ใช ไม่หวังคือคู่เราสบายๆอยู่แล้วใช่เราไม่ได้ยึดติดอะไรแค่ใช้เวลาคือแค่อยู่ด้วยกันก็ happy แล้ว
มันเป็นวันแห่งความรักกันนะสำหรับความรักของหลิงหลิงตอนนี้เป็นไงบ้างอะลูก
ฮะ
เราเป็นสีชมพูสีแดงสีอะไร
เออ
มันต่างกันถ้าสีชมพูก็อ่อนๆใช่ไหมคะถ้าสีแดงก็จะไฟๆหน่อย
สุด ร้อนแรง
โอ้ เอาชมพูก่อนละกันชมพูชมพู
เป็น อ๋อเป็นเฉดชมพู
เฉดชมพ
อ่อนู
ใช่
เอาจริงไปแฟนคลับห่วง
ตื่นเต้นทุกวัน ห่วงเหรอเหมือนจะไม่แต่ก็เหมือนจะใช่
ยังไงบ้าง
ๆเหมือนจะห่วงแต่ว่า
เออครั้งที่แล้วไปสัมภาษณ์บอกว่าอยากให้เจ๊ใส่เซ็กซี่
เออ
พอไปใส่เซ็กซี่
ก็ห่วงเราอีก
ก็ห่วงอีก
เออ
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 มันยังไง
มันยังไง
เหมือนจะให้อยากมีคนดูแลแต่ก็ไม่อยากให้มีใครอยากให้อยู่กับออม
สรุปอยากได้แบบไหน
ใช่ อยู่กับออมเรื่อยๆค่ะ
เออ
ดูแลกันและกันเรื่อยๆ
เออ
ค่ะ
พักนี้
ตอนนี้กลับมาถ่ายละครแล้ว
เกิน
ใช่ค่ะ
กลับมาเริ่มถ่ายละครแล้ว
ใช่กำลัง ละครก็ถ่ายทำ ก็ ผ่านไปด้วยดี ใช่
หลิงตอนนี้กี่คิวแล้วอะลูกละครที่เริ่มเปิดกล้องมา
ก็จริงๆก็ถึงครึ่งทางแล้วค่ะ
อืม
ใช่ละครถึงครึ่งทางแล้ว ก็อย่าลืม
อืม
ไปติดตามเพียงเธอด้วยนะคะ
อ่า
ใช่
การกลับมาทำงานอีกครั้งในรอบเป็นปีนะที่ห่างหายจากการทำงานวงการละครเป็นไงบ้างสำหรับห่ลิง
ใช สำหรับหลิงจริงๆแบบแรกๆก็มีปรับตัวเหมือนกันค่ะเพราะว่าพอไม่ได้ถ่ายละครนานก็ไม่ชินเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็มีการไปเวิร์กช็อปเยอะอยู่ค่ะ
อืม
เพราะว่ามีแอกชันแล้วก็มียิงปืนด้วยมันก็เลยต้องฝึกนิดหนึ่ง
อ่า
อืม
ใช่แต่ว่าคือด้วยที่ว่าเราใช้ทีมเดิมจากใจซ่อนรักมันจะมีความแบบความสบายใจความสนุกสนานในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีค่ะเวลาถ่ายละครก็สนุก
อืม อ่า
เราจะได้
หลิงหนักใจบทไหนมากที่สุด
หนักใจบทไหนมากที่สุดเหรอ
กุ๊กกิ๊กไหมคะหรือบูหรือว่ายังไง
บูเหรอ
ตำรวจทำคนหน้าที่หรือเรื่อง ทำร้ายจิตใจ
ตำรวจ
เออ
ก็หน้าที่บอดี้การ์ดก็ทำได้ดีส่วนอีกหน้าที่หนึ่งเราก็ต้องทำได้ดีเหมือนกัน ซึ่งก็ต้องไปติดตามในซีรีส์
เนาะเดี๋ยวก็จะได้ดูแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วใกล้แล้วไม่เกินปีนี้แน่นอน
ไม่
เออ
ค่ะ
โอ้โหไม่เกินปีนี้แต่เดี๋ยวเพิ่งเริ่มเองนะหลิง
อ่า
เพิ่งเดือนที่สอง
อีก 50แล้วตอนนี้ 50% แล้ว
เออ ประเด็นเกิด
อ่า ปีนี้ก็เดินทางบ่อยเนาะ
อ๋อใช่ๆไปเพิ่งใช่กลับมาจากเวียดนามเดี๋ยว
ช่วงที่ผ่านมาก็เพิ่งไปเวียดนามมาเนาะ อ่า
อีก ไม่กี่วันก็บินอีกแล้วค่ะ
เออ ปัญหาหนึ่งที่ยังแบบยังคงเจอตาม
เรื่องซาแซง
เรื่องซาแซงใดๆอย่างเงี้ยน้องหลิงลูก
อ๋อ จริงๆ ตอนนี้ทางช่องเขาก็ดูแลหมายถึงว่าดูแล
เออ
ดูแลหลิงดีมากแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้หลิงแล้วใช่
ค่ะ อ่า
ตอนนี้ก็ยังไม่มีภาพหรือว่าอะไรใดๆที่
คิด
ที่รู้ว่าเออยังมีคนตามอยู่ไหมก็คือแบบไม่เห็นแล้ว
เออ เออแสดงว่า
ยังไม่เอะเลย
ใช่ตอนนี้
ช่วงนี้อ่ะ
ยังไม่แต่ว่าก็ยังตามเรื่องเก่าอยู่ใช่ค่ะ
อ่า
เออ
แสดงว่าขั้นเด็ดขาดเราก็ถือว่าแบบเฮ้ย
ได้ผล
ได้ผลกับการจัดการครั้งนี้
ใช่ๆ
เออ สบายใจขึ้นเยอะไหมลูก
ก็สบายใจขึ้นค่ะ
อืม
เราอยู่ไปไหนมาไหนตอนนี้ก็คือไปกับเพื่อนไหมคะหรือว่า แบบไป
จริงๆคือแทบจะไม่ค่อยได้ไปไหน
อืม
ถ้านอกจากทำงานหรือว่าแบบก่อนทำงานออกกำลังกายนิดหน่อย
อ่า
อันนั้นก็จะไปคนเดียวแต่ว่ามันคือสถานที่ที่แบบว่าคนนอกห้ามเข้าอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นก็ยังคือความกังวลก็น้อยลง
อืม
ถึงขั้นต้องไปเรียนคาราเต้ยูโดอย่างงี้บ้างไหม
ใช่
เรียนป้องกันตัวเรียนป้องกันตัว
<laughs> มันต้องเด็ดขาดขั้นนั้นไหมหลิง ทักษะการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย
ทักษะการต่อสู้หวังว่าจะใช้ได้แค่ในละคร
เออ
<laughs>
<chuckles>
ไม่ต้องมาใช้ในชีวิต
ไม่
ไม่
จริง
หวังว่าจะไม่ได้ใช้
เออ หวังว่าจะไม่ได้ใช้ในชีวิต
เออ
เออ
จริง
แต่ว่าที่ผ่าน
ช่วงนี้มาเดินห้างได้ปกติไหมหลิงหรือว่าเวลามาตามสถานที่
แบบดูหนังฟังเพลง
สาธารณะปกติจะยังไง
จับจ่ายใช้สอยของหนูไปยังไงอ่ะเวลาแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ย
วันจริงๆวันนี้หลิงก็ไปห้างมานะก็หมายถึงว่าแบบก็ไปซื้อของนิดๆหน่อยๆก็ปกติ
อ่า อ่า อืม
ใช
ไปคนเดียวหรือว่า
หลิงยังใช้ชีวิตปกติได้ใช่ไหม
ได้สิ
ได้สิ
ยังใช้ชีวิตปกติได้ค่ะ
เคสที่ผ่านมาก็จัดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ที่เป็นประกาศ
ที่เป็นประกาศออกมาก็ยังจัดการอยู่ ใช่จริงๆคือก็เหมือนรู้แหละว่าใครอะไรอย่างเงี้ยก็ จัดการอยู่
กระบวนการใช่ไหมคะ
ใช่อยู่ในกระบวนการใช่ซึ่งผ้าใหม่ก็ไม่มี แล้ว แล้วก็ระวังมากขึ้นเหมือนเดิมหมายถึงว่าก็ยังระวังอยู่ว่าเผื่อยังมีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะขออนุญาตถามเรื่องสุดท้ายค่ะช่วงนี้เป็นกระแสโด่งดังมากๆสำหรับชื่อเสียงที่สองคนของพี่หลิงออมการที่ขยับตัวอะไรอย่างเงี้ยคนจับสังเกตมากมายเลยค่ะแล้วอย่างเนี้ยมันมีผลต่อการ พฤติกรรมในที่สาธารณะเปลี่ยนไปไหมคะหรือว่ายังเป็นคนเดิมเหมือนเดิม
เอ่อ
ก็แบบระวังตัวไหม
ระวังตัวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระวังตัวไหมจริงๆจริงๆหลิงก็คอยเตือนตัวเองทุกครั้งว่าแบบเวลาออกมาเราก็ต้องคอยย้ำอยู่ตัวเองว่าต้องมีสติตลอดเวลาเพราะฉะนั้นหลิงก็ยังเป็นหลิงคนเดิม
อืม
ใช่ก็ นั่นแหละค่ะก็ ก็ยังเป็นคนเดิมนิสัยเดิม
เออก็ไม่ต้องมาระมัดระวังมากขนาดนั้นยังใช้ชีวิตปกติได้อยู่เออ
ใช่ยังใช้ชีวิตปกติได้
เออ
ณตอนนี้เราคิดว่าตัวเองเฮ้ย เราก็ติดเอายังไงเราระดับเอเชียระดับ global แล้วนะ
แบบว่า
หมายถึงว่าเออ
Asian แล้ว
มีชื่อเสียง
ชื่อเสียงของเราอ่ะ
global แล้ว
สาธุ
หลิงรู้สึกแบบนั้นไหมลูก
หลิงรู้สึกแบบนั้นไหมหรอ รู้แค่ว่าแฟนๆมากขึ้นก็คือเราได้เดินทางไป fan meeting มากขึ้นอย่าง ไปที่จีนไปที่เวียดนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าก็อยากไป global เหมือนกัน
อืมแต่ปีนี้น่าจะเห็นหลิงในงาน fashion week แล้วแหละ อ่า
มี plan ไหมมี plan ไหมคะที่เขาแบบว่ามีแฟชั่น
มี plan ไหม
เออ
อย่างแบบปารีส
เออปารีส
ปารีส Fashion Week อะไรอย่างเงี้ยมีแย้มๆไหม
รอติดตามต้องบอกว่ารอติดตาม
มีไหมนะ
อ่า
จะได้เจอที่สนามบินไทยก่อนไหม
ฮะ
เออ
มีไหมนะ
เออ
ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปติดตามไอจี
เอ
ลุก airport ต้องมาแล้วนะ
นั่นแหละ มีไหมนะ
เตรียม look airport ไว้หรือยัง
โอ้ยทุกครั้งที่ไป airport หนูก็เตรียมตัวอย่างดีใช่
เออ
ใช่ก็จะใช่
ก็นะรอนะ
รอนะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะครับผม
โอเคเนาะ
โอเค
ขอบคุณค่ะลิงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เซียเซีย
谢谢。